น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียว คุรุ พี่น้องจิตอาสา หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านนะคะ ชื่อขวัญค่ะ พุทธพันธ์ศรีธรรมูปถัมภ์ อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ อาชีพชาวนาค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชาราม6 เดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ปวารณาตนเป็นจิตอาสาค่ะ อยู่สังกัดภาคกลางนะคะ ทั้งสุพรรณแล้วก็ปทุมธานีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ ก็คือ 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็คือขวัญได้ ออกเดินทางนะคะ มาบำเพ็ญบุญนะคะ มาช่วยทำกสิกรรมไร้สารพิษกสิกรรมธรรมชาตินะคะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็ได้นำเมล็ดพันธุ์นะคะ มาแจกยังเพื่อนๆนะคะ จิตอาสาทุกท่านด้วยนะคะ5 วันที่ผ่านมาขวัญได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ นั่งบนเปลอะค่ะ แล้วก็โดนคือตกลงมา ประมาณเมตร ความสูงประมาณเมตรกว่านะคะ เกือบเมตร50อะค่ะ ก็กระแทกนะคะ คือศีรษะไม่กระแทกแต่ว่ากระแทกตรงที่หน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังเป็นเขียวๆอยู่ ก็ได้ใช้วิชาความรู้นะคะ จากแพทย์วิถีธรรมที่ร่ำเรียนมานะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ 4 แล้วนะคะ นำยา9 เม็ดนะคะมาใช้นะคะ ก็ เลยมีความเจ็บป่วยที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน้อยลงนะคะ เพราะว่าใช้ยา9 เม็ดปรับความสมดุลในร่างกายนะคะ ร้อนกับเย็นให้พอดีนะคะ มันก็ทำให้ไม่ต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าเรารักษาด้วยตนเองได้นะคะ แล้วก็มีความเจ็บป่วยนะคะ ในเรื่องของการ มาทำกสิกรรมมาช่วยเครือข่ายนะคะทำกสิกรรมธรรมชาตินะคะ ก็คือแบกหามค่ะ ไปขนนะคะ ตัดไม้ไผ่นะคะ มาทำสะพานนะคะ ข้ามคลองไส้ไก่นะคะ แล้วก็ไปทำ บำเพ็ญเอาแรงไปช่วยนะคะ ในเรื่องของ ทำเตาเผาถ่านนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยสถานที่ที่ชุมพรเนี่ยนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ แล้วเขาก็จะมีนะคะนักศึกษานะคะ ประชาชนทั่วไปนะคะ ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยค่ะ การพึ่งพาตนเองอะค่ะ มาเรียนรู้หลังจากที่ขวัญมาปรับพื้นที่ให้เขาแล้วนะคะ แล้วก็ได้และตัวเราเองเนี่ยค่ะ ก็ได้ประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการที่เราเอาแรงมาช่วยเขาเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ความรู้นะคะ แล้วเราก็จะได้ทักษะเทคนิคต่างๆนะคะ ประโยชน์ใช้สอยมากนะคะ ค่าใช้จ่ายถูกเพราะว่าเราใช้ทรัพยากรในป่านะคะ ในพื้นที่ มาทำนะคะเตาเผาถ่านซึ่งงบประมาณน้อยมากค่ะอันนี้เราก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของ ความรู้วิชาความรู้เนี่ยนำไปใช้ในพื้นที่เราได้นะคะ ก็ รู้สึกประโยชน์ที่ได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความสุขนะคะที่ได้มาบำเพ็ญนะคะแล้วเราก็รู้วิธีนะคะในการที่เราจะรักษาตัวเราเองนะคะในเรื่องของการทานสมุนไพรนะคะทำเพราะว่าสถานที่เนี่ยค่ะเขาก็จะให้เราตรวจนะคะ ATK ก่อนนะคะแล้วก็ ดูแลร่างกายของเราในเรื่องของการทานน้ำสมุนไพร7รสนะคะก็คือที่นี่เขาจะเรียก น้ำ สมุนไพรลิดร้อนนะคะเขาต้มนะคะแล้วก็ให้เราดื่มนะคะก็จะเป็นการช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะสำหรับ เรื่องของโควิดนะคะทั้งที่รอบๆในสถานที่ที่เราได้มาบำเพ็ญเนี่ยนะคะคือก็จะกำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะสำหรับจังหวัดชุมพรนะคะแต่ว่าขวัญก็ไม่ได้กลัวนะคะในเรื่องของความกล้าที่จะออกมาจากพื้นที่บ้านของเราหลุมหลบภัยของเราค่ะได้มาบำเพ็ญบุญแล้วก็ยังทานข้าวมื้อเดียวเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เหมือนเขานะคะแม้กระทั่งบางมื้อนะคะที่อาหารของเขาเนี่ยเพราะว่าคนทางใต้เขาก็จะทานรสจัดใช่ไหมคะเราก็ทานน้อยหน่อยค่ะแล้วก็ทานแต่น้ำแกงนะคะเขาก็ยังเพื่อนๆก็ยังน่ารักนะคะก็คือทำอาหารรสจืดให้เราทานบ้างนะคะก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการที่เราจะออกมา ปฏิบัติศีลของเรานะคะในพื้นที่นอกสถานที่นอกบ้านเรานะคะก็ประโยชน์ที่ได้รับก็คือมีความสุขอิ่มบุญนะคะแล้วก็อิ่มใจนะคะแล้วก็ได้รับความเบิกบานได้กัลยาณมิตรเพิ่มด้วยนะคะเพราะว่า มาเจอค่ะคนที่เขามีศีลเหมือนกับเรานะคะมีจริตเดียวกันนะคะได้พูดคุยสนทนาธรรมอีกค่ะก็เป็นมิตรหมายดีก็เลยยังเชิญชวนเขานะคะให้มา เรียนรู้นะคะในแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะเดี๋ยวขวัญก็จะส่งลิงก์นะคะไปให้ขวัญมีเพื่อนกัลยาณมิตรนิมิตใหม่ขึ้นนะคะตั้ง2ท่านนะคะก็ขอส่งการบ้านเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาน้องขวัญพุทธพันธ์ค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนากับน้องฝันด้วยนะคะ เห็นน้องฝันมาก้าวหน้ามา ก้าวแบบก้าวกระโดดเลยอ่ะ <laughs> ของน้องก็เยี่ยมมากเลยแล้วน้องก็มีพลังเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ เห็นถึงพลังที่ความมีความสุขความเบิกบานในการที่ได้ออกไปปฏิบัตินะคะ ถ้าใจเราไม่กลัวค่ะ
แต่มีอีกนิดนึงค่ะพี่โสภาขอโอกาสค่ะก็คือพอดีที่สถานที่ของขวัญนะคะเขาอับสัญญาณ
ก็ ค่ะ
ขวัญ5วันมาเนี่ยขวัญก็มีความกังวลใจนะคะพี่โสภา คือว่าไม่ได้ฟังธรรมจากอาจารย์หมอแล้วก็เพราะว่าตอนที่ขวัญอยู่บ้านเนี่ยคือขวัญจะเปิดออนไลน์ตลอดอะค่ะแล้วก็ทำกิจกรรมของขวัญอะไรไปแล้วก็ฟังไปด้วยแต่5วัน2วันแรกขวัญเริ่มรู้สึกมีทุกข์ในใจนิดนึงอะค่ะที่ไม่ได้เข้ามาในหมู่มิตรดีอ๋อแปลกมากค่ะขวัญได้รับ อานิสงส์ในเรื่องของทุกข์หายฉับพลันด้วยนะคะคือพอวันนี้มีสัญญาณแล้วขวัญก็ได้เข้ามาส่งการบ้านใช่ไหมคะ คืออาการที่ขวัญปวดเมื่อยเนื้อตัวอ๋อขวัญมีอีกเทคนิคนึงค่ะอยากจะแชร์ค่ะตอนที่ขวัญปวดเมื่อยหลังจากที่ขวัญทำกสิกรรมไร้สารพิษใช้แรงงานนะคะขวัญปวดเมื่อยมากเพราะว่าต้องแบกและขนไม้ไผ่แบบด้อนทุ่นใหญ่ๆนะคะ ขวัญไป พี่ๆที่เนี่ยค่ะเขาแนะนำให้ไปฝังเอาร่างกายเราเนี่ยค่ะไปฝังในทรายอะค่ะ และสถานที่ที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยคือไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านค่ะทรายจะสะอาดมากแล้วก็ขวัญฝังร่างกายตัวเองเพียงแค่10นาทีเองนะคะอาการปวดเมื่อยทุเลาลงค่ะแต่วันรุ่งขึ้นก็ยังเป็นอีกแต่มาวันนี้ค่ะทุกหายฉับพลันก็คือว่า มันหายไปโดยแบบ งงมากอะค่ะคือแบบว่างงแบบ ไม่รู้ว่าทำไมถึงมันหายอาจจะเป็นเพราะว่าแรงเหนี่ยวนำแล้วก็พลังบุญนะคะของหมู่มิตรีเนี่ยส่งมาให้ขวัญค่ะทำให้ขวัญรู้สึกแบบ <laughs> ร่างกายหายโดยฉับพลันโดยไม่ต้องใช้ยา9เม็ดเรื่องอื่นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะวิบากร้ายหมดนะคะ แล้วก็ ทรายเขาก็ดูดพิษได้ดีอะค่ะเพราะเขา
เย็น
ความเย็นค่ะมีความเย็นเยอะ
ใช่
ก็เหมือนดินเหมือนที่พี่รวมทำนาอยู่เมื่อกี้นะคะนั่นนะคะ ถ้ายิ่งถ้าไปในที่ ไม่มีสารเคมีเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวรักษาได้ดีเลย ค่ะ ค่ะก็อนุโมทนา
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
กับน้องฝันนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
<laughs> บายบาย
แสดงว่าเสียงยังไม่มานะคะ <laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะมาที่อภิญโยค่ะเชิญอภิญโยลุงพิญโยของเด็กๆค่ะเชิญค่ะ
<laughs>